สวัสดีค่ะ พี่น้องมาได้จ้ามาได้กินขนมเส้นจ้าขนมเส้นน้ำยาปลาทูจ้า ยาไก่จ้า มาจ้ามาแซ่บๆน้ำยาต่อมเด้อจ้าเด้อตอนเที่ยงค่ะ มีผักหลายอย่างจ้ามาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันจ้า กินกันเลยจ้า ลงมือกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมามาจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้าทั้งไก่ทั้งไก่กินขนมเส้นน้ำกันจ้า
น้ำมันคือการน้ำเตี้ย
ยา ปลาทูใส่ไก่ค่ะพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อ เอา อู้ซ่อนก็ถึง ซ่อนวางไม่ไกล สวัสดีค่ะมามาค่ะ พี่น้องป้องปายสุภูสุคนจ้า เอาเสียงไก่ก็ได้จะเป็น เพิ่น ขันกระดักกระดอเนาะ เฮ็ดไปไหม้ฮ้อนๆอยู่ค่ะ